เอาคิดกันอะไรข้างหน้าสิเาคิดกันอะไรกันเอ้ย่อใส่ข้าวจีขวัญอ่อนใช่ไหมล่ะแกตัวเองจะตกเรือก่อนเฮ้ยไงไรสีเดี๋ยข่กัะผมข่อนใส่ข้าจีขวัญอ่อนใช่ไหมล่ะจับเทียบ เลี้วเล้ยวมันว้าวน้ำะัเหมืนคลืนทะเลนเยน้ำเยอะมันแตเป็นเลีเปรมนนใช่ไหสวยเมือเ่อกี้หนูเข้าปา <laughs> ไปทอากาเลยเดูดูอยากเอานน,น่นเนาะแต่ตอนนี้นะ <laughs> <laughs> แต่ต <laughs> ้ผิดใจ มึมเลอ๋อแล้พีดเขาปั่นน่ขาวดินแบบ้ตอนนั้นโอ้ตัวเงินตัวทองเต็มเลยเขาก็ปั่นปั่นปั่นไปเรื่อยๆหนูก็ไปเรี่ยวหนูก็ไปเรืยโหแล้วพี่กับแม่ก็อยู่ด้อยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วนแล้วเป็ดหรอปดเปิดเปดเนป็ด อ,อ,อันนี้ก็อันนี้ก็เครื่องซักผ้าหรอคุณลุงคุณลุงจับเชก,ก็ได้ลูกด้ยหัวนี่ก็เครื่องซักผ <c oughs> ้าเขาถามตรงที่ลุงบอกว่าตรงนั้นถ้าน้ำเยอะจะเป็นเครื่องซักผ้าเหมือนเครื่องซักผ้าเขาบอกอันนี้ก็หลักแบบนี้ไม่เป็นเขาเรียกแตกงความยาวมันจะขึ้นเป็นเวฟแบบขึ้นทะเลลงมาเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเหมือนที่ที่เราเห็นป้ายเมื่อกี้ว่ะเป็นเวฟนี้ถ่ายรูปจะสวยหรือวะที่เราก็ถ่าย ก็คงถ่ายตรงตรงที่มานุงพายเรือเป็นได้เหรอไม่ถ่ายรูปเขาจะได้บอกเขาเราจะได้คิกท่าไงไ,ได้เป็นโอ้จริงท่าใหญ่